ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับเมนูผัดหอยลั้นลาทะเลนะคะ อยู่ที่ตอนนี้แม่ครัวอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียอีกแล้ว อยากบอกว่าวิธีการผัดหอยแบบคนจีนอินโดนีเซียเขาทำกันแบบไหน ถ้าทุกคนแบบอยากจะลองดูว่าสูตรนี้อร่อยก็ติดตามแม่ครัวไว้นะคะ มีอะไรแปลกๆแม่ครัวจะมานำเสนอค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันพืชนะคะ ตามด้วยหัวหอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ ผัดให้เข้ากันให้มีกลิ่นหอมค่ะ ดูว่าเขาผัดแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะทำตามก็ดูคลิปกดติดตามแม่ครัวให้ด้วยนะคะ แล้วก็สัญญาว่าวันหน้าก็ถ้าไปประเทศไหนก็จะเอามาให้ดูอีกเรื่อยๆค่ะว่าสูตรอาหารเขาทำกันแบบไหน แล้วก็พอหัวหอมกระเทียมได้ที่แล้วก็ตามด้วยเต้าเจี้ยวเค็มนะคะ เต้าเจี้ยวเราก็จะเอามาบดก่อนค่ะ อันนี้ก็คือแม่บ้านกับเพื่อนเป็นคนทำนะคะ ส่วนเราก็เป็นคนถ่ายวิดีโอค่ะ ตามด้วยโตเมโต้หรือว่าภาษาไทยมะเขือเทศนะคะ ก็ผัดให้เข้ากันค่ะ จนกว่ามะเขือเทศจะละลายนะคะ แล้วก็มีพริกแดง พริกแดงบดนะคะ พริกแดงที่ประเทศอินโดนีเซียนี้มันก็จะมีแบบเผ็ดแบบไม่เผ็ดค่ะ อ่า อันนี้ก็ไม่เผ็ดนะคะ แบบไม่เผ็ดค่ะ ก็จะผสมกับที่เผ็ดนิดหน่อย เพราะว่าเรากินหอยเนาะ อ่า ถ้าทำตามแบบคนจีนเขาก็จะไม่ให้เผ็ดมากอย่างเงี้ย มันก็จะได้ความหวาน พอเราผัดได้สักหน่อยมันแห้งเราก็เติมน้ำเปล่าเข้าไปค่ะ จะไม่มีน้ำซุปน้ำอะไรนะคะ เติมน้ำเปล่าได้เลยค่ะ ตามด้วยใบอันนี้ที่นี่เขาเรียกอะไรไม่รู้แต่ว่ามันมีกลิ่นหอมมากเลย แม่ครัวจะพูดภาษาไทยก็บอกไม่ถูกค่ะ ก็เรียกว่าใบหอมก็แล้วกันนะคะ แต่ถ้าว่าที่เมืองไทยไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้เครื่องมันสุกค่ะ จนกว่ามะเขือเทศจะละลาย เพราะว่าอันนี้ก็จะทำให้มันเป็นสีนิดหน่อย และตามด้วยน้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ อันนี้น้ำมันหอยเติมเข้าไป เราจะไม่ใส่เกลือค่ะ เพราะว่ามีเต้าเจี้ยวเค็มแล้ว ถ้าเราใส่เกลือเข้าไปมันก็จะเค็มอีกนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ตาม น้ำตาลนิดหน่อยเป็นสองช้อนชา แล้วก็ผงชูรสนะคะ ผงชูรสนี่ใครแล้วแต่คนชอบคนไม่ชอบค่ะ แต่ว่า พวกเราชอบค่ะ ใส่ไป ถ้าขาดผงชูรสก็เหมือนโอ้ยขาดชีวิตชีวานะคะ อือหือ เราผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้เครื่องมันกลมกล่อมก่อนนะคะ แต่เท่าที่ดูแล้วก็ โตเมโต้ก็ละลายแล้ว และตามด้วยรสดีนะคะ ถ้าที่นี่ก็ไม่มีรสดีแบบเมืองไทยหรอกค่ะ ก็จะเป็นรสดีของที่นี่ แต่ว่า ก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็ ถ้าผัดไปแล้วเราดูว่ามันอาจจะไม่พออะไรเราอ่าเหมือนอันนี้เต้าเจี้ยวก็ยังเหลืออยู่ก็ใส่ให้หมดนะคะ เราก็คลุกคลีเปิดไฟอ่อนๆด้วยนะคะ <laughs> เปิดไฟอ่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเปิดไฟแรงมันก็จะแห้งเนาะ ก็จะเปิดไฟอ่อนๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ตามด้วย เมนูหลักของเราก็หอยลั้นลาค่ะ ก็ลงไปนะคะ อันนี้สดๆเลยเนื้อก็จะหวานหวาน ที่เมืองไทยเรียกหอยอะไรไม่รู้ แต่ที่นี่เขาเรียกว่าหอยลั้นลา แต่ตัวใหญ่มาก อือหือ เพราะว่าถ้าขึ้นชื่อเรื่องอาหารทะเลที่อินโดนีเซียอาหารทะเลเยอะมากค่ะ แล้วก็ยังอุดมสมบูรณ์ แบบ ตัวใหญ่ๆเลยอย่างเงี้ย อันนี้ก็หอยลั้นลาตัวใหญ่ค่ะ ถ้าที่ประเทศมาเลเซียตัวใหญ่ก็ค่อนข้างจะหายากนะคะ แต่ว่าที่เมืองไทยอ่ะ ก็ น่าจะมีเยอะค่ะ แต่ว่าที่นี่ วันนี้ที่มาทำให้ดูก็ แม่ครัวก็อยากด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ทำตามว่าสูตรคนจีนเขากินกันยังไงนะคะ ก็ไม่ยากใช่ไหมคะ พอเอาลงไปปิดฝาหม้อปุ๊บ แป๊บเดียวเราเปิดฝาหม้อขึ้นมา หอยก็อ้าหมดแสดงว่า สุกแล้ว ถ้าสุกนานๆนะจะไม่อร่อยเลยอาหารทะเล เราก็จะให้สุกแบบพอดีเนื้อจะหวานๆ พออ้าแล้วพอสุกแล้วเราก็ต้องปิดไฟเลยนะคะ อือหือหอมเลย จากที่เป็นสีแดงๆเห็นไหม พอนำหอยเข้าไปสีมันก็จะจืดๆเลยทุกคน อือหือเป็นว่าเป็นอันเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็ตักขึ้นจานได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟที่บ้านกินทุกคนถ้าชอบถ้า อ่า อันนี้เอ็นดูแม่ครัว ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แม่ครัวยังไม่ผ่านเกณฑ์ YouTube เลยค่ะ ขอให้ทุกคนเพื่อนๆพี่ๆช่วยกัน กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ เพราะว่าแม่ครัวทำเป็นปีแล้ว แต่ยังไม่ผ่านกฎ YouTube เลย ทุกคนช่วยกันหน่อยนะคะ สงสารแม่ครัวตัวน้อยๆด้วยค่ะ อ้อนวอนนะเนี่ย พูดก็ไม่ค่อยเก่ง ดูสิทุกคน น่าอร่อยมากๆ ใช่ไหมคะ อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนได้มาชิมด้วยกัน เสียดายวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย